ถ้าเรียนอาชีวะไม่ส่งให้เรียนนานาชาติได้เดี๋ยวไปสมัครถ้าเขารับนะตัดทรงนักเรียนให้เลยวันก่อนหน้าผมไปสัก
แต่ในร่มผ้าอาจารย์อาจจะไม่เห็น
ผมใส่เสื้อกล้ามไป
ไปสัมภาษณ์เข้าโรงเรียนแต่ใส่เสื้อกล้ามไป
ขาเดฟใส่เสื้อกล้ามระเบิดหู
อ้าวก็บอกว่าอยากมีชีวิตใหม่ไม่เหรอ
อยากเรียนอาชีวะไงพี่ผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งครับตอนเด็กๆมันก็ไม่ได้คิดได้
เออ
ครบถ้วนขนาดนั้นเราคิดว่าเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่อาชีวะก็พอแล้วทำไมต้องขนาดนานาชาติเลยวะอะไรเงี้ย
อา
เราก็ต่อต้านยังอยู่ในวัยต่อต้านอยู่คือแม่ก็ร้องไห้เจ้าของโรงเรียนเขาก็เรียกเขามาคุย
อืม
ว่าแบบเนี่ยคะแนนไม่ผ่านนะทำไมถึงอยากเรียนโรงเรียนนี้อะไรเงี้ยเขาก็สัมภาษณ์ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาสัมภาษณ์อะไรแต่ที่จำได้แน่ๆเขาถามผมว่ากินเหล้าไหมกินครับสูบบุหรี่ไหมสูบครับคือตอบถูกทุกข้อพี่
อืม <laughs>
<laughs> แต่คุณครูณรงค์ที่เป็นเจ้าของโรงเรียนเขาบอกไอเด็กนี่มันตรงดีเว้ย ชอบ
อืม
รับ
พอกลายเป็นเด็กอินเตอร์ที่ทิวไผ่งามชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไง
มันเหมือนส่งเจ้าพ่อไปเรียนหนังสือพี่
<laughs>
เสร็จปุ๊บอ่ะก็ไปตัดทรงผมทรงนักเรียนให้แม่ในช่วงแรกก็ไม่ค่อยมีเพื่อนจนพอเริ่มมีกลุ่มเพื่อนเขาก็เริ่มแนะนำว่าเอ้ยกางเกงนี่นะนี่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันก็เริ่มรู้จักคนในโรงเรียนมากขึ้นเพราะว่าเป็นยุคเด็กสยามพี่
อืม อืม อา
เด็กๆก็ต้องไปเดินสยามจับกลุ่มแก๊งกันตีกันอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะเหมือนข้ามขั้น
อืม <laughs>
เราผ่านแบบการแบบฆ่าชีวิตกันมาแล้วอ่ะ
เออ
เราก็จะไม่ค่อยสนใจใส่ใจแล้วก็กลัวเรื่องพวกนี้ที่โรงเรียนเขาก็เลยแบบมองว่าเป็นรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยการที่เราถูกยกยอนะก็ทำให้เราไม่ต้องไปมีเรื่องเลย
อา อืม
เขากลัวไปอะไร